ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆที่ติดตามช่อง เอ็น จี เอ็ม ที วี หรือ New Gaming นะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกันในเกม War Robots อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมมาทำคลิป จะมาเปิดกล่อง เอ้ยไม่ใช่กล่อง ไม่กล่องสมบัติพูดผิด บัตรสุ่มนะ กล่องสมบัติผมยังเปิด พันไม่ได้ ผมอยากได้คนขับ อิชิกาวะไซโซ นี่ คนขับของเจ้าเบอร์เซรีแยนะ แล้วก็ปืนเบนดิคาโตเล่ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไร ต้องรอนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเปิดบัตร ลุ้นหุ่นยนต์เจ็ดใบนะ ผมมีเจ็ดใบ ผมปลดล็อกได้จาก ปฏิบัติการนะครับ เพื่อนๆน้องๆดูก่อนว่าได้มาจาก รายการ D ใช่ไหม D E E ผมอยู่เลเวลที่ยี่สิบ ระดับที่ยี่สิบแล้วกันเนาะ สิบเก้า สี่ใบ เราจะได้ที่ยี่สิบเอ็ดอีก ปฏิบัติการดีนี่ผมอยากได้ บัตรไททัน อืม เลเวลสิบเอ็ดเนาะ ต้องเล่นปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะว่ากันแล้วมีเจ็ดใบไปดูกันเลย แล้วเราจะมาไล่สุ่ม ล่าสุดผมได้ Pathfinder มานะ ถ้าได้ เอ่อเจ้า Raptor ก็อาจจะอัพเล่นนะ Raptor บักโยเล่ไม่ชอบผมไม่ชอบสไตล์การเล่นของมันเลย โยนแล้วก็วาร์ปไปนะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับ ว่ากันไปแล้วนะ เจ็ดใบ อะไรจะออก ขอเต็มตัวนะ Raptor โอ้โห จีฟาง ปืนช็อตไฟฟ้า ได้มาเยอะละผมว่าหุ่นยนต์มันต้องออกนะ สุ่มทั้งเจ็ดใบนะ ครั้งที่แล้วผมได้ Pathfinder แล้วก็ปืน เออ คนขับ กอเลียขับอะไร Raptor นี่ไง คนขับมารอแล้ว ผมได้มา หลายรอบแล้วนะ มีโอกาสที่ได้ Raptor นะ ถ้าได้ Raptor ผมอัพเล่นแน่นอนเลย ปึ้ง Pathfinder อีกแล้ว ไม่เอานะ ตัวที่สองไม่เอาแน่นอนนะ ไม่อัพ มาลุ้น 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 Raptor ปึ้ง โมลาน่าล่ะ อืม ปืนกลางเนาะ ติดใส่ Pathfinder หรือเปล่า เราต้องไปดู โมลาน่า ชิโอเน่ มาดู มาลุ้นได้ Raptor ไหม ปึ้ง ลีมิง อีกสองใบนะครับ ดูสิ ดูสิว่าจะ จะ จะ จะได้ โอ้ย บาเกียวเลย หนึ่งพัน มักกิเล่ผมคงไม่อัพเล่นนะ ดูแรปเตอร์ แรปเตอร์ ปึ้ง โอ้โห อาโท เอโท เอโทส ปืนหนักนะโอ้โห ปืนดูดเลือดฮิวด้วยนะ สามร้อยห้าสิบเมตร ฮิวเท่าไหร่ เลยบอกว่าจะปรับมา สรุปแล้วเราได้อะไรบ้างไปดูในชิ้นส่วนกัน ปึ้ง หุ่นยนต์เราไม่ได้เพิ่มนะ อาวุธมีอะไรไหม โอ้ อาวุธได้ลีมิง หนึ่งกระบอก ปึ้ง รับ เป็นขนาดกลาง ผมได้มาสามกระบอกนะ ปืนขนาดกลางนี้ โอเค สถานะ ผู้พิชิตเหรอ โอเค กล้าออกได้ไหม หืม ของขวัญเหรอ มันคืออะไรผู้นมัสการ ก็สรุปว่าเราได้ปืนมาหนึ่งกระบอกนะครับ ปืน เอ่อ ลีมิง ได้ประซ้ำสิ อ่า จริงๆด้วย โอเค หืม ผมได้ปืนของเจ้า เอ่อ นี่มาครบแล้ว อาเดนโยเจ ของเจ้าอาเดนอิมุกิ อิมุกิ โอเคครับ ก็มาสุ่มให้เพื่อนน้องๆได้ดูนะ เจ็ดใบนะครับ สรุปว่าได้ชิ้นส่วน แล้วก็เป็นปืนนะครับ ส่วนหุ่นยนต์ ผมดูที่แรปเตอร์ผมได้ขาดอีกเท่าไหร่ เมื่อกี้ได้สี่พันห้า แรปเตอร์เพิ่งได้สองพันห้า ต้องสุ่มไม่ได้เป็นตัวเท่านั้นนะ ถึงจะมีโอกาส โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ